สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูรถ SUV นะคะ หรือ EVEREST นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus ราคาที่ 1,724,000 บาท สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาท เดี๋ยวมาดูว่ามีแต่งอะไรกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะคะเขาจะคลุมโทนสีขาวตัดกับสีดำนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นแบบของ Raptor เขียน FORD นะคะ สีดำขลิบด้วยสีขาวมาพร้อมกับไฟ mini light 3 จุดสีส้มทางด้านบนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอะคริลิกนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ เขียน EVEREST ปกติเขาจะมีเฉพาะตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปสำหรับตัว Titanium Plus นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ ตัวกล้องด้านหน้าจะอยู่ข้างล่างโลโก้ Ford นะคะ FORD ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ถามว่ากล้องด้านหน้าเขาไว้ทำอะไร ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เข้าช่องเล็กๆนะคะ อยากดูทางด้านหน้านั่นเองนะคะ สามารถเปิดกล้องทางด้านหน้าเพื่อดูองศาเพื่อดูความแคบของช่องได้นั่นเองนะคะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ C-Cam ที่เป็นไฟ Daylight นั่นเองนะคะ จะเป็น signature ของ Ford ทุกรุ่นเลยนั่นเอง มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าสเกิร์ตตัวนี้ทำไมหน้าตาเขาแปลกไป หน้าตาเขาไม่เหมือน EVEREST เลย ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเป็นชุด VICTOR นั่นเองนะคะเขาเปลี่ยนสเกิร์ตใหม่ทั้งชิ้นเลยนะคะ จะหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะคะ ครอบเข้าไป ทั้งเซตเลยทั้งด้านหน้าสเกิร์ตทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะ ถ้าหักพวงมาลัยทางด้านซ้ายไฟติดทางด้านซ้ายทางด้านเดียวด้านขวาเขาตัดให้อัตโนมัตินั่นเอง ส่วนทางด้านข้างนี้มีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ ติดคิ้วล้อเป็นแบบดำเงานั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาคลุมโทนขาวดำทั้งคันเลยนะคะ คิ้วล้อเป็นแบบ 3 นิ้วเล็ก ๆ แบบนี้สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนล้อตัวนี้เปลี่ยนล้อใหม่นะ เปลี่ยนแม็กใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลย เป็นขอบ 20 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก ลายมาเวลยอดนิยมเลยนะคะ สีดำขลิบด้วยสีเงินแบบนี้เลย เป็นแม็กของ Oasis นะคะ มาพร้อมกับยาง LENSO นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางที่ 275/55 R20 นั่นเอง เครื่องยนต์เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ 2,000 นะคะ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ ตั้งแต่เสาทางด้านหน้าไปถึงเสาทางด้านหลัง รวมถึง กระจกมองข้างด้วย wrap เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ สามารถทำได้นะ ทุกสีทุกรุ่นสามารถ wrap ได้ทั้งหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา กล้องซ้ายขวามีให้นะคะ ไฟเลี้ยวมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ blind spot เช่นเดียวกัน ทางด้านข้างกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้า จะเปลี่ยนเลน เปิดไฟเลี้ยว แล้วมีรถทางด้านหลังเข้ามา ตัวสีส้มจะขึ้นตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านข้างมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านบนเริ่มจากด้านบนเขามาพร้อมกับราวหลังคาที่มากับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ wrap เป็นสีดำเงาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างก็มาพร้อมกับกันสาดฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้รอบคันเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ปกติเขาเป็นสีโครเมียมนะ wrap ให้เรียบร้อยแล้วเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนบันไดข้างตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถนะคะ สีดำตัดกับสีเงินนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ EVEREST Titanium Plus นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านหลังมีอะไรกันบ้างเอ่ย ด้านหลังครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มมิติให้กับไฟท้ายมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ Signature LED ของ EVEREST เท่านั้นเองนะคะ จะเป็นไฟคาดยาวแบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็ติดแต่งตกแต่งด้วยชุด Victor นั่นเองนะคะ เขาใส่สเกิร์ตเข้าไป พร้อมกับท่อคู่สองข้าง แต่เป็นท่อหลอกนะ ไม่ใช่ท่อจริงนะคะ เพิ่มความหล่อและความดุมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะคะตัว EVEREST Titanium Plus เขามาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นแบบ Hand Free นั่นเอง Hand Free คือยังไงก็คือเตะแล้วเปิดให้อัตโนมัติถ้ากุญแจอยู่กับตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเปิดได้ด้วย รีโมทนั่นเองนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายสามารถเปิดด้วยรีโมทแต่พอดีตอนนี้รีโมทไม่อยู่กับตัวนะ แล้วก็สามารถเปิดได้ด้วยทางด้านในของตัวรถนั่นเองนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถหล่อๆแบบนี้นะคะ จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะคะ เอกลักษณ์แบบไหนที่เป็นของตัวคุณนะคะ สามารถโทรหาตาวได้ที่ 0942639626 ยังไงตาวรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาวนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ